สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนการฝึกทักษะการสร้างความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวกันต่อนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนในเรื่องการขึ้นบันไดนะคะ วันนี้เราจะเรียนนะคะ เรื่องการลงบันไดนะคะ เด็กๆมาคอยรับฟังกับคุณครูนะคะ ก็จะมีนะคะ ข้อที่1นะคะ เมื่อผู้นำทางพาผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นมาถึงขอบบันได ควรหยุดก่อนนะคะ คือวัดระดับกันก่อนนะคะ ให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น จะต้องหยุดตามแล้วก็อยู่ห่างทางด้านหลังครึ่งก้าวนะคะ2นะคะ เด็กๆฟังนะคะ ผู้นำทางบอกผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น ให้ทราบว่ากำลังจะลงบันได นะคะ ถ้า มีราวบันไดนะคะ ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นจะต้องจับ ด้วยนะคะ แล้วก็จะลงอย่างสะดวกเลยนะคะ โดยให้จับราวบันไดนะคะ ข้อที่3เมื่อผู้นำทางก้าวลงบันไดขั้นแรก ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น จะเลื่อนเท้าตามประมาณครึ่งก้าวจนปลายเท้าแตะขอบบันได เพื่อให้ทราบตำแหน่งและระยะ ของบันได ข้อที่ 4 ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นก้าวลงบันไดตามผู้นำทางโดยอยู่ข้างหลัง1ขั้นบันไดนะคะ ข้อที่ 5 ขณะก้าวลงบันไดทั้งสองคนควรเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้น้ำหนักตัวลงด้านหลัง คือที่ส้นเท้าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันทั่วๆไป เวลาลงบันไดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้เพราะ เวลาเสียหลักล้มนะคะ จะหงายหลังซึ่งเป็นอันตรายน้อยกว่าการ ล้มคว่ำหน้านะคะ ข้อที่ 6 เมื่อผู้นำทางลงถึงพื้น ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นจะทราบโดยสังเกตจากระดับของผู้นำทาง เมื่อเขาก้าวลงอีกหนึ่งก้าวจะถึงพื้นเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการลงบันไดนะคะ มีเท่านี้นะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทดลองลงบันไดนะคะ ดูนะคะ โดยมีผู้นำทางนะคะ บันไดอาจจะสถานที่ที่บ้านเราอาจจะยังไม่มีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองทดสอบถ้าบ้านของใครไม่มีจริงๆ คุณครูก็อนุญาตก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หรือจะไปขอเพื่อนบ้านหรือญาติบ้านญาติพี่น้องก่อนกันนะคะ ให้หัดขึ้นลงบันได ด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเลยขั้นบันไดเป็นแบบไหนนะคะ ยาวลึกนะคะ การเดินบันไดต้องระมัดระวัง อยากให้เด็กๆลองมาฝึกหัดเดินหัดขึ้นลงบันไดนะคะ ตามขั้นตอนที่คุณครูบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ เรื่องการวันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ เรื่องการลงบันได เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอเล็กๆ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ ไปก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ